สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนปฐมวัย สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ข้าวมหัศจรรย์ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆฟังกันก่อนค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นเพลงอะไร ไปฟังกันได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ข้าวมหัศจรรย์ เพลงข้าวเอ๋ยข้าวสุก
ข้าวเอ้ยข้าวสุก ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวมาถึงที่ คนกินข้าวจำไว้ให้ดี ชาวนานั้นมีบุญคุณแก่เรา ข้าวเอ้ยข้าวสุก ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวมาถึงที่ คนกินข้าวจำไว้ให้ดี ชาวนานั้นมีบุญคุณแก่เรา ข้าวเอ้ยข้าวสุก ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวมาถึงที่ คนกินข้าวจำไว้ให้ดี ชาวนานั้นมีบุญคุณแก่เรา ข้าวเอ้ยข้าวสุก ต้องกินทุกบ้านทุกฐานถิ่น กว่าจะได้ข้าวมาให้เรากิน ชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปี ต้องทนแดดฝนทนลมหนาว กว่าจะได้ข้าวมาถึงที่ คนกินข้าวจำไว้ให้ดี ชาวนานั้นมีบุญคุณแก่เรา
เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ สาระที่ควรรู้หน่วยข้าวมหัศจรรย์ หนึ่ง ข้าวชนิดต่างๆ สอง ขั้นตอนการทำนา สาม ประโยชน์ของข้าว และ สี่ อาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ เรามาเริ่มที่บทเรียนที่หนึ่งกันเลยค่ะ นั่นก็คือข้าวชนิดต่างๆ ข้าวนะคะมีหลายชนิดมากๆเลยค่ะ แต่ในวันนี้คุณครูมีตัวอย่างข้าวอะไรมาให้เด็กๆได้ชมกันบ้างมาดูกันค่ะ เริ่มที่อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือข้าวขาวค่ะ อย่างที่สองก็คือข้าวเหนียวค่ะ อย่างที่สาม ข้าวเหนียวดำ อย่างที่สี่ ข้าวกล้อง และอย่างสุดท้ายอย่างที่ห้าก็คือข้าวเปลือกนั่นเองค่ะ เข้าสู่บทเรียนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการทำนาค่ะ แน่นอนว่าก่อนที่จะมีข้าวมาให้เด็กๆทาน เราต้องทำการปลูกข้าวกันก่อนจริงไหมคะ ซึ่งคนที่ทำหน้าที่ปลูกข้าว เราเรียกคนเหล่านั้นว่าชาวนาค่ะ โดยขั้นตอนการทำนานะคะ ชาวนาเนี่ยจะทำการไถนาลงไปในพื้นที่ที่เตรียมไว้ โดยใช้น้องควายหรือรถไถนาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ชาวนาจะทำการปลูกข้าวลงไปในพื้นที่ที่ได้ไถไว้นะคะ หรืออาจจะใช้การหว่านเมล็ด ปักดำ แล้วก็รอจนต้นข้าวเนี่ยเติบโตเป็นสีเขียว ออกรวงเป็นสีทอง จะทำการเกี่ยวข้าวในขั้นตอนต่อไปค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการเกี่ยวข้าวนะคะ เด็กๆเดาได้ไหมคะว่าเขาเรียกว่าอะไร ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือเคียวเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ จะมีลักษณะนะคะ งองอ แล้วก็มีใบมีดที่คมค่ะ เพื่อใช้สำหรับการเกี่ยวข้าว โดยหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วเราก็จะได้รวงข้าวสีทองมา คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็จะทำการนวดข้าว บทเรียนที่สาม เราจะมาเรียนรู้กันค่ะว่าทำไมเด็กๆถึงต้องรับประทานข้าว นั่นก็เพราะว่าข้าวนั้นเป็นอาหารหลักที่มีประโยชน์มากมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง ช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของร่างกาย ข้อที่สอง ช่วยบำรุงร่างกาย เพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย ข้อที่สาม ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส และข้อที่สี่ ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรงค่ะ โดยเด็กๆนะคะ ควรรับประทานข้าวให้ครบทั้งสามมื้อ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ ดื่มน้ำสะอาด พักผ่อนให้เพียงพอ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง สุขภาพดีตามวัยค่ะ และก็มาถึงบทเรียนสุดท้ายสำหรับหน่วยข้าวมหัศจรรย์นะคะ นั่นก็คืออาหารที่ทำมาจากข้าวค่ะ โดยคุณครูขอยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ว่าอาหารที่ทำมาจากข้าวที่เด็กๆน่าจะรู้จักและคุ้นเคยมีอะไรบ้าง เริ่มจากอย่างแรกเลยค่ะ นั่นก็คือ ติ๊กตอกติ๊กตอกข้าวต้มมัดนั่นเองค่ะ หลายๆคนน่าจะเคยเห็นและรู้จักกันมาบ้างแล้วนะคะ อย่างที่สอง คืออะไรนะ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือข้าวหลามนั่นเองค่ะ สีสันน่าทานมากๆเลย และอย่างที่สาม ขนมปังค่ะ เป็นอาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายสูงมากๆเลยค่ะ และอย่างที่สี่ คืออะไรคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือขนมครกนั่นเองค่ะ หอมหวานน่ารับประทานมากๆเลย และอย่างสุดท้าย หลายคนน่าจะรู้จักนั่นก็คือขนมจีนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ บทเรียนก็ได้จบลงไปแล้ว แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ